สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการการสร้างจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน ณ โรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ชื่อผู้รับผิดชอบโครงการ หนึ่ง นางสาวสุนันทา ขันแก้ว สอง นาย Satayu Aioampun หลักการและเหตุผล จิตอาสา คือ ผู้ที่มีจิตใจเป็นผู้ให้ อาจจะเป็นการให้สิ่งของ ให้เงิน ให้ความช่วยเหลือด้วยกำลังแรงกาย แรงสมอง ซึ่งเป็นการเสียสละสิ่งที่ตนเองมี แม้กระทั่งเวลา เพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แก่ส่วนรวม งานจิตอาสาเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการพัฒนาระดับจิตใจให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้มีความเข้าใจเอื้อเฟื้อ หันมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมมากขึ้น เพราะงานจิตอาสาเป็นสิ่งที่ให้เยาวชนได้หันมาทำความเข้าใจในตนเอง และสังคมเพิ่มมากขึ้น จะเห็นได้จากในปัจจุบันปัญหาสังคมเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ทั้งทางครอบครัว ชุมชน และสังคม หากไม่รีบแก้ไขให้ทันท่วงที สังคมก็จะตกอยู่ภายใต้ความสับสน วุ่นวาย ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีนัก แต่การสร้างจิตสาธารณะให้เกิดขึ้นในหมู่เยาวชนได้มากเท่าไหร่ สังคมแห่งการแบ่งปันเอื้ออาทรก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น นอกจากจะช่วยให้เยาวชนเหล่านี้ได้ปลดปล่อยพลังที่มีในตนเองแล้ว ยังเป็นการสร้างคุณลักษณะให้มีผลดีต่อสังคมอีกด้วย ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็ได้ตระหนักในเรื่องนี้ จึงได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณธรรมและพัฒนาเด็กไทยอย่างยั่งยืน กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้กำหนดให้โรงเรียนทุกแห่งในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อยู่ภายใต้เครือข่ายคุณธรรม โดยมีโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำที่คัดเลือกไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นโรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ ที่เป็นโรงเรียนแม่ข่าย จึงได้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อสนองนโยบายดังกล่าว วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างจิตสำนึกในด้านจิตสาธารณะ หรือจิตอาสาให้แก่นักเรียน และฝึกกิจกรรมจิตสาธารณะอย่างต่อเนื่อง สอง เพื่อให้นักเรียนมีพฤติกรรมจิตสาธารณะ หรือจิตอาสาอย่างค่อนข้างถาวร หรือถาวร และมีพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันกับสังคมอย่างเป็นสุข ตามหลักธรรมาภิบาล เป้าหมายของโครงการ เยาวชนนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ของโรงเรียน และโรงเรียนเครือข่าย หนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนแม่ข่าย จำนวน หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนที่ช่วยดำเนินการ จำนวน สอง โรงเรียน และโรงเรียนเครือข่าย จำนวน ห้า โรงเรียน รวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ คน สอง เชิงคุณภาพ นักเรียนทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ ความเป็นนักเรียนจิตสาธารณะ และมีพฤติกรรมจิตสาธารณะอย่างค่อนข้างถาวร หรือถาวร สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นสุข ตามหลักธรรมาภิบาล สถานที่ดำเนินการ โรงเรียนบ้านโพนสูง โนนสวรรค์ ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ระยะเวลาดำเนินการ เริ่มกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ประชุมผู้บริหารโรงเรียน ทั้งโรงเรียนแม่ข่าย โรงเรียนช่วยดำเนินการ และโรงเรียนเครือข่าย จำนวน แปด โรงเรียน เพื่อชี้แจงการดำเนินโครงการพัฒนาคุณธรรม และพัฒนาเด็กไทยอย่างยั่งยืน กิจกรรมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ประชุมคณะครูโรงเรียนแม่ข่าย โรงเรียนช่วยดำเนินการ และโรงเรียนเครือข่ายจำนวน แปด โรงเรียน เพื่อชี้แจงการดำเนินโครงการพัฒนาคุณธรรม และพัฒนาเด็กไทยอย่างยั่งยืน กิจกรรมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งช่วยกันจัดทำโครงการและกิจกรรมเพื่อดำเนินการตามโครงการดังกล่าว และแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดำเนินการ สาม จัดอบรมนักเรียนเพื่อดำเนินกิจกรรมตามโครงการ สี่ จัดทำศูนย์พัฒนาชุมชนของนักเรียนจำนวน สาม ศูนย์ ห้า ครูผู้รับผิดชอบแต่ละศูนย์และนักเรียนของแต่ละศูนย์ วางแผนร่วมกันในการดำเนินการช่วยเหลือชุมชน หก แต่ละศูนย์จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินการช่วยเหลือชุมชน เจ็ด ดำเนินการช่วยเหลือชุมชนตามแผนการดำเนินการที่ได้วางไว้ แปด ประเมินผลการดำเนินการตามโครงการ เก้า รายงานผลการดำเนินการให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานี เขต สาม แผนปฏิบัติงาน กิจกรรม หนึ่ง ประชุมผู้บริหารโรงเรียนทั้งโรงเรียนแม่ข่าย โรงเรียนช่วยดำเนินการ และโรงเรียนเครือข่ายจำนวน แปด โรงเรียน งบประมาณ ค่าใช้สอย สองพัน บาท รวม สองพัน บาท ระยะเวลาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ประชุมคณะครูโรงเรียนแม่ข่าย โรงเรียนช่วยดำเนินการ และโรงเรียนเครือข่ายจำนวน แปด โรงเรียน งบประมาณ ค่าใช้สอย ห้าพัน บาท รวม ห้าพัน บาท ระยะเวลาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ สาม จัดอบรมนักเรียนเพื่อดำเนินกิจกรรมตามโครงการ งบประมาณค่าใช้สอย ห้าพัน บาท รวม ห้าพัน บาท ระยะเวลาวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ จัดตั้งศูนย์พัฒนาชุมชนของนักเรียน งบประมาณค่าวัสดุ ห้าพัน บาท รวม ห้าพัน บาท ระยะเวลาวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินการช่วยเหลือชุมชน งบประมาณ ค่าวัสดุ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ระยะเวลา วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งหมด สามหมื่นสองพัน บาท งบประมาณ ใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจ ระยะที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สามหมื่นสองพัน บาท การประเมินโครงการ ประเด็นการประเมิน หนึ่ง นักเรียนทุกคนได้ฝึกกิจกรรมจิตสาธารณะ และเป็นผู้มีพฤติกรรมจิตสาธารณะ สามารถปฏิบัติได้จริง ร้อยละตัวชี้วัด ความสำเร็จ ร้อยละของกลุ่มเป้าหมาย วิธีการ หนึ่ง การสังเกต สอง การสอบถาม สาม การสำรวจความคิดเห็น สี่ การประเมินผล เครื่องมือ หนึ่ง แบบสังเกต สอง แบบสอบถาม สาม แบบสำรวจความคิดเห็น สี่ แบบทดสอบ สอง นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีจิตสาธารณะ มีคุณลักษณะเป็นผู้นำ และมีพฤติกรรมด้านจิตสาธารณะ และจิตอาสา ร้อยละตัวชี้วัดความสำเร็จ ร้อยละของการได้รับความรู้สึกและความเข้าใจ วิธีการ หนึ่ง การสังเกต สอง การสอบถาม สาม การสำรวจความคิดเห็น สี่ การประเมินผล เครื่องมือ หนึ่ง แบบสังเกต สอง แบบสอบถาม สาม แบบสำรวจความคิดเห็น สี่ แบบทดสอบ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีจิตสำนึกในด้านจิตสาธารณะหรือจิตอาสา และฝึกกิจกรรมจิตสาธารณะอย่างต่อเนื่อง สอง นักเรียนมีพฤติกรรมจิตสาธารณะหรือจิตอาสาอย่างค่อนข้างถาวรหรือถาวร และมีพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันกับสังคมอย่างเป็นสุข ตามหลักธรรมาภิบาล พวกเรากลุ่มโครงการการสร้างจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ